ไม่ต้องไปหากินกันไกลแล้วค่ะกับบุฟเฟ่ลูกชิ้นอิ่มไม่อั้นมาพร้อมเสิร์ฟกันให้ถึงที่นี่แล้วต้องรีบไปจัดกัน
ร้านเตี๋ยวปั้นสดเขาเปิดสาขาใหม่ที่ลาดกระบังแล้วจ้า
โอ้โห มาเปิดกันขนาดนี้ไม่แวะทานก็คงจะไม่ได้แล้วค่ะ พิกัดร้านนี้นะคะ จะอยู่ห่างจากแอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังไปไม่ไกล ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเตี๋ยวปั้นสดเนี่ยไปเปิดที่ไหนนี่คนเยอะตลอดเลยค่ะ ลูกชิ้นมีทั้งหมูและเนื้อนะคะทำกันสดๆหน้าร้านที่หลายๆคนชอบมาทานร้านนี้อาจจะเป็นเพราะว่าลูกชิ้นของเขาเนี่ยผสมแป้งไม่ถึง
ที่
สิบเปอร์เซ็นต์นะคะการันตีได้เลยว่าได้ทานเนื้อแน่นๆแบบจัดเต็ม จะเปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็นจะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
น้ำสมุนไพรร้านนี้เริ่มต้นแก้วละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้แอมสั่งเป็นน้ำลำไยนะ น้ำลำไยได้ลูกลำไยมาด้วยค่ะทุกคนแบบฉ่ำๆเลย แก้วนี้ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ชอบพริกร้านนี้น่าจะเผ็ดค่ะ เส้นหมี่เหลืองที่แท้ทรูที่ถูกใจนะคะ แล้วหมูเขามาแบบว่าชิ้นโตๆเป้งๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน และนี่คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้ค่ะ ลูกชิ้นหมูค่ะทุกคน ตักกันมาเลยค่ะ แบบจุกๆนะคะ ตักก็ได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ อยากกินกี่ลูกไปตักมาได้เลยนะ แล้วเขาก็มีผักให้ตักฟรีด้วยนะคะ ทุกคนสามารถไปตักกันได้เลยนะคะ ผักแบบสดๆเลย ลูกชิ้นตักกันมาแบบทุ่มๆเลยค่ะ เห็นแล้วน้ำลายแตกทุกคนน่ากินมาก
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแพงเลยค่ะ เพราะว่าราคาบุฟเฟ่ที่นี่ดีงามมาก เห็นแบบนี้แล้วหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ต้องรีบไปจัดกันแล้ว ถ้าถูกใจลูกชิ้นแล้วอยากจะซื้อกลับบ้านก็มีนะ น้ำจิ้มเขาก็เลิศยังมีที่จอดรถสะดวกสบายด้านหลังร้าน
แล้ว
แล้วร้านเนี่ยเขายังรับคนละครึ่งด้วยนะ รีบไปกินกัน